ใส่กับลวกผักพี่น้อง มันยังแต่ผักบุ้งนะครับผม เราลวกไว้ให้ ป๊าดพี่น้อง ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันบ่ธรรมดา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม อยู่กับช่องบ่าวแทน Channel คือเก่าพี่น้องมา ได้ปลาทอดนะครับผม สิเฮ็ดเป็นคล้ายๆข้าวปลาแกะนะครับผม มีกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับผักนะครับ มีผักบุ้งลวกพร้อมพี่น้อง กับข้าวเจ้านะครับผม อันนี้สิเป็นน้ำพริกนะครับผม เบิ่งแต่คิ้วรถพี่น้องเขียนบ่เป็นนะครับผม ทานกรีดอะไร <laughs> จังใดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแทนนำเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำบ่าวแทนครับผม มาซิมเนื้อปลาก่อนพี่น้อง ใส่กับเนื้อปลาก่อน โอ้โต ถ้าพอแล้ว แซ่บๆพี่น้อง อยากพูดเลย ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะครับผม แดดร้อนครับ บ่มีฮ่มอยู่ <laughs> เข้าไปป่าก็บ่ได้นะครับ ย้านงูตอดอีก ช่วงฝนพร้อม ใส่กับลวกผักพี่น้อง มันยังแต่ผักบุ้งนะครับผม เราลวกไว้ให้ ป๊าดพี่น้อง ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันบ่ธรรมดา ได้ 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 แซ่บ ใส่กับน้ำพริกพี่น้อง แมงดา ปลาสับแมงดาบ่พี่น้อง ผมบ่จำบ่ได้แต่ว่า กินแมงดาครับผม ต้องกินแมงดา แซ่บ แซ่บพี่น้อง ตัวน้อยไหมครับ ตายไหมแล้วพี่น้อง เห็นเขาข้าวปลาแกะนะครับ เห็นเขาเป็นกินเป็นตาแซ่บนะครับพี่น้อง โอ้ย กับน้ำจิ้ม ใส่กับข้าวเจ้าพี่น้อง ไปครับ เพื่อพี่เพื่อน้องทุกคนนะครับผม ฟิน ดีมาก คัก มึงตะกี้ว่ากินขาดรถพี่น้องมั้ง มันติดอยู่มืออยู่ โอ้ ใช้กับลวกผัก บอกเลย ฟินอาราเบ้ ทำกินซีฟู้ดเลย หิวข้าวกันหรือยัง หิวข้าวยังเอ่ย หิวข้าวยังจ๊ะ หิวข้าวหรือยัง ไป แน่ ผักกะกรอบ มันตั้มกันหลาย สุดๆ ขออนุญาตใช้มือแกะนะครับ มืออาจจะดำเนี่ยได้พี่น้องนะ ใส่กับน้ำพริก มันเป็นอะไรที่กินง่าย อิ่มท้องอ่ะ เหงื่อแตกพี่น้อง ขนาดลวกแล้วยังกรอบ คันบ่ลวกสิส่ำใดพี่น้องว่า เลอะมือแหน่จักหน่อยเดียว บ่าวแทนนี่สิเฮ็ดเวียกส่ำใดกินส่ำนั้นนะครับ คันบ่ได้เฮ็ดเวียกก็บ่ได้กินเนาะ หัวบ่ได้ หัวเก็บไปกินเองทีหลัง ทอดสองตัวนะครับผม บ่ได้ทอดตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อยากพี่น้อง อยากฉีกก้างออกนะครับ เลี่ยมๆๆ พี่น้อง ครับ พี่น้องน่าสิได้ยินเสียงครับ แป๊ะ แป๊ะ อยู่ทั้งวัน ดูดเลยพี่น้อง อากาศแดดร้อนมาก อาจสิเลอะเทอะแหน่จักหน่อยพี่น้อง ได้แกะปลา คือเก่า หันทางนี้ก็ได้ มัน คัก ลวกอย่างยังกรอบ 5 4 3 2 แอคชั่น ไป และนี่คืออีกหนึ่งส่วนที่ผมจะกิน คือท้อง ไม่ใช่ท้องมัน ท้องปลา พี่น้อง โอ้ บ่หลุด จ้ำ ใจละลายเพราะทอดปลา <laughs> บุญหลงมาถ่านะครับผม บุญหลงมารอตลอดเลย บุญหลงเอ้ย อ้ายกินมันแล้วอยู่ ฮู้จักความนอนถ่าเลยครับ ช่วงแรกๆ มาถ่ายคลิปนี่กวน น้อง เดี๋ยว คนกับหมา จั่งซี้เลย ไปครับผม หมดยัง ฟินได้ใจ ผมต้องเบิ่นอีกจานหนึ่งนะครับผม จั่งสิอิ่ม ไป อีกหนึ่งคำก็พอแล้วพี่น้องเด้อ คักหลาย ไปครับ เพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่านะครับผม อีกคำหนึ่งพี่น้อง นี้ไปเลย ขอบคุณที่รับชมคลิปของบ่าวแทนจนจบคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแทนนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ ครับ เจอกัน EP หน้า ขอบคุณครับ ไป